ฮัลโหล
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เล่น Mini World ใน
ว่า
map ซอมบี้
โพสต์อีหยังอีกอะ
คน ซอมบี้เยอะมากเลย
เอาก็อยู่นำเจ้าตัวข่อยบ่ได้เอาไว้เด้ข่อยบ่ได้เอามาเด้ หาเบิ่งดีๆข่อยบ่ทันได้เอาอิหยังนำเจ้ามาเลย
มันเอามาทำเป็นเมล็ดได้ป่ะยังไม่รู้
บ่ได้เบิ่งดี เมื่อว่าหันสิว่าอันนั้นก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้อิหยังนำเลยเด้
ตรงนั้นน่ะเยอะเลยน่ะ ไหนลึก
เบิ่งดีๆหาเบิ่งเด้อ
รอบต้นเลย
แต่ประกันข่อยของข่อยไทยพาณิชย์ข่อยจักอยู่ไสนะเอาไว้ดีๆเด้อ
แค่บ้านรอบต้นก็ได้
โหเยอะชิบเป่งเลย
ต้นก็ได้สีส้ม
โอ้โห
ว่าเมื่อไอ้นั่นสงกรานต์เด้อสงกรานต์สงกรานต์ ใส่ไว้เจ้า
อย่าไปกลัวดิ
โอ้ยเปิ้ลก่อน
จังสิบ่ลืมบ่มีหม้องลืมว่าซั่นดอก
มีน้ำมันอยู่นะครับได้อีกรอบนึงเราไปได้อีกรอบนะ
โอเค
เห็นบ่ล่ะแม่
เพราะว่าต้องไปขุดน้ำมันที่
บ่ในตู้ใส่อยู่ในตู้บ่มีบ่มีหยังเลยอยู่ห้อง
โอ้ยตกใจ ไปละหนีก่อน
มุมสูงนี่บ้านเราก็ใหญ่เหมือนกัน
ห่วยเจ้าก็ได้
บ้านภาษา
เฮ็ดอันนี้ประกันหายเด้อบ่นั่นเด้ ของเจ้าอยู่ไสซั่น ข้อยบ่ทันได้เอาบ่ทันได้อิหยังเลยเด้
มาถึงแล้ว
ลองยิงคนดูสิ
ต้องแบบ
ตั้งเข้าไปนิดนึงอ่ะ
ใช่
เข้าไปเลยอ่ะเพื่อน
สปอร์นะ
ไม่
เอาสปอร์แบบไหนก็ได้ใช่ปะ ดูหรอกว่ามันจะได้นะครับ ถ้ามันได้
ปังอุ้ย
เอาเห็ดไปขยาย
ปัง
เอาเห็ด
ซูมน่าจะดีกว่า
ได้แต่ว่าเราต้องใช้
โอ้ยิ้มลายมาก
อะ
มันต้องเป็นเหลี่ยมไว้คือเจ้าแม่นบ่
มืดแล้วก็ทำเป็นห้องมืดเพื่อปลูกมันนะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบ
แหล่งหาต้นสปอร์แสงดาวนะครับ
ปัง
เยอะ
ปัง
ตามมายังตื่นเต้นว่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่อะตื่นเต้นเร็ว
อะไรแล้ว
ปังมาเข้าด้วย
เยอะเปล่าเนี่ย
เอามา
เห็นบ่ล่ะแม่
โอเคตัวแรกมัน
ปังเข้าไปเต็มเต็ม
อยู่หม้องไหนอยู่หม้องอื่นบ่มีบ่
ไอ้กระปือโอ้โห ไอ้พวกนี้แน่เลย
ดูจุดในแมปเลย
ว่าหัน ข่อยก็ข่อยลืมไปเลยแหละเรื่องของเรื่อง
เธอเอาวางไว้รอบรอบเลยอะรอบรอบต้นอะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวรอเธอมาก่อนไง
คันบ่นี่ก็ลองไปเบิ่งอยู่ห้องก็ได้
ตีกัน
เอาสี
แต่ว่าข่อยว่า
อะไรอะไรไอ้กระปือ
แต่ข่อยว่ามันบ่มี เบิ่งแล้วมันบ่ได้เอาหยังไว้
มาวาง ให้ครบ รอแป๊บ
ไม่ได้นะเอามาให้เจ้าอยู่แม่นบ่ล่ะ เอาสมุดมาให้เจ้าอยู่บ่ไอ้ที่ข่อยสมัครไว้แล้วแล้วเรามาให้เจ้าทีหลังน่ะ
หืม อะไรอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
เกม
นี่
โอเค
เออเขา
ไอ้กระปือหนีเข้าไป
ไม่เก๊เพราะว่าเราต้องใช้เวลาว่ะ
เอา
หนีไปแล้ว
ใหญ่
เหรอ
ก็เราเอาอันนั้นไปยื่นน่ะนั่น
คือมันปาไม่ได้
ไหนก็ได้ใช่ไหม
ข่อยก็ลงมาก่อน
นี่งัดเข้าไปเต็มที่
ข่อยก็ว่าให้
หลายๆเม็ดเข้าไปที่กลางอก
เราเขามาหาเจ้าให้เจ้าเอาไว้นะ
แล้วเราต้องใช้เวลา
แล้วคันเขาเขามา
ไม่ผิด
ตรงนี้ไม่มีอะไร
จะไปใส่ของอยู่ในตู้อยู่ซ้ำนั่นจ้ะ
โอ้เลยโคตรเท่เลย
หรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นกระสุนโอเคกระยัดกระสุนขึ้น
ของข่อยเห็นอยู่บ่น่ะ
โอเค
อุ้ยเปิ้ลขอลองปืนหน่อย
ของพ่อใหญ่ข่อยน่ะ
มาลองปืน
เธอ นี่รอแป๊บนึง
ลองปืนตา อุ้ยดีดมาก แต่มันหาเราไม่ได้หรอก
เต็ม
ไอ้ตาลือไอ้ตาลือ
ใช่
ไอ้ตาลือตาย ไอ้ตาลืออู้ฆ่าเป็นแบบสิ่งที่ฆ่าดีมากไอ้ตาลือ
จริงๆก็มองเห็นสีนี้ลองเป็นสีแดงวาง
มันเละเพราะ RPG อ่ะ
ทำไม
โอ้โคตรเที่ยเลยมันเละเพราะ RPG อ่ะ ตอนนี้แมปไม่สามารถไปไหนได้แล้วน่ะ
เอาลองต้นเตี้ยดูก่อนต้นเล็กก่อนก็ได้อะ เผื่อจะเร็ว
มา
ว่าเนี่ย
ไปสอง โคตรดีเลย
ไม่อะ หรือว่ามันต้องวางแบบแยก
นั่งก่อน ตา
ไม่เกี่ยวนะ มันต้องให้ปุ๋ยปะ
โอ้ย
เดี๋ยวขอไปดูเมื่อทุกคน เนี่ยเธอมาดูต้นที่เขาอยู่เห็นป่ะมันเหมือนกับมันจะลามขึ้นไปอ่ะเนี่ย
ฮะ
ทำไมของเธอ
ห่วย
นี่อยู่นี่
ลามเร็วจังอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ไม่รู้ว่ามัน
โอ้ย
เธอดูเขาวางเลยเขาวางสลับอ่ะ <laughs> มันได้
เอาแล้วบุ้มพ่อใหญ่นั่นไปใส่ไว้
เอ้ย
ด้วยอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันจะออกเป็นสีอะไรอ่ะเธอ
ข่อยบ่ได้เก็บเพราะว่า
ไม่รู้
ปัง ไอ้ตะ
แต่เนี้ยลามด้วยแต่เขา
ข่อย
เอามาดิ
บ่ได้เอาไว้เด้เพราะ
ทำไมของเขาไม่ลาม
เดี๋ยวนะ
ตอนทำไมตอนเขาทำไม่ลามอ่ะ
ในตู้นำห้องนำบ่แสบ
เธอไม่ได้อยู่แถวรามหรือเปล่า
เอาตัวเลยว่ะ
ซื้อบ่มีแม่นบ่
อ๋อ
อ๋อเหลือเฉย แต่ต้นนั้นไม่เห็นขึ้นเลยวะหรือว่า
เอาเต็มที่โอเคเรียบร้อย
เพราะบางต้นมันสูงหรืออะไรประมาณเนี้ย
อาจจะเพราะอยู่ไม่ถูกอ่ะ
เอาเราเวลาจ่ายจ่ายจังไดล่ะบัด
ไม่สุด
ไปจ่าย
ใต้อันนั้นน่ะ
ไม่รู้เลย
เห็นปะ ใต้เกาะของเขามันอยู่ไม่มืดอ่ะของเธอมันมืดมืดอ่ะ
เออ
อันนี้ก็อยู่ใต้เกาะ
เพราะมันบ่มีเหลี่ยมอิหยังไว้แนว
ใช่
แต่ก็ยังไม่ลาม
น่ะมันบ่มีหลักฐานที่เราเซ็นไว้
เหรอ
นั่นไงนั่นลามแล้วนั่นลามแล้วนั่นสองบล็อกน่ะ
มันอยู่ไส
เออ
แล้วการไปหาเบิ่งก่อน
เฮ้ยอย่างนี้เองเหรอ
เดี๋ยวนะลองตรงนี้บ้าง
วัน มันยากเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะเมื่อวานเอกสารต้องเก็บไว้อยู่สิ
คือ ถ้าไม่เล่นบ่อยๆจริงนี่คือไม่รู้เลยอะ
บ่เห็นเลยบ่
และอย่างนะวิธีของ Mini World อะ
บ่เห็นเลยบ่แม่
มัน
ถ้ากันเวลาไปก็ไปถามเขาเบิ่งเลยนะ
ไปมันก็ไม่ได้บอกว่าเราทำยังไง
เอประสงค์นพวรรณ
ถือว่าได้ถือว่าได้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่ไงนั่นลามแล้วนั่นลามแล้ว
เออ
โอ้แล้วกว่าจะลามขึ้นไปโอ้โหเลือกซะยาวเลยต้นน่ะ
มา
ก็ใช้นี่ต้นนี้ไง
เดี๋ยวมันเป็น เมื่อ
โอ้โหอันนี้ไง
ไปหาอันนั้นเบิ่งมันต้องไปหาตัวอาจารย์ถ้าบ่เห็นต้องไปถามเขาไงมันต้องเฮ็ดจังไดนะ
แตกไปหลับเพื่อนนายแตกนายตาย ใช่ไหม
ต่อไป
ปัก
ไม่มี
มันบ่เห็นเหลี่ยมมันน่ะ
นะ
มันต้องมี
โอ้โหมันเยอะกันอย่างนี้เลย
เลย
เดี๋ยว
หรือ
ตามเราไป
เพราะมันเป็น
เอาจริงดิเอาจริงดิ
ต้องมีไง
เอาจริงดิ สู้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  ปัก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 เข้าไปที่กลางอก
ตัดดาวหมายความว่า
ไว้ใส่เอกสารโดย
บล็อกดาว
ขอชักเม็ดก่อน
เฉพาะ
เรายังไม่ลองกันไกล
สักนิดนึง
หลงลืม
โอ้โหตัวผมของจะเต็มหมดแล้วเนี่ย
เอา
แตกอัดเข้าไปทุกตัว
ไม่ได้ มันกลายเป็นเห็ดก่อนมันเป็นสปอร์อ่ะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นผงเป็นอะไรอย่างนี้ก่อนนะมันไม่สามารถจับต้องได้น่าจะ
นึกว่า F1
เว้ย
ประมาณเนี้ย
จะมานั่งทำไมเนี่ย สปอร์ต
และเวลานี้ก็มาถึง และในที่สุดเราก็ได้สปอร์แล้ว
เอาแม่มันเบิดแบบ
สารภาพความผิดพลาดของตัวเอง
คือวันเนี้ยเรารอไอ้สปอร์เนี่ยไอ้สปอร์เนี่ยมันรอนานมากเว้ยผมใช้เวลาไปแบบ นะแล้วปัญหาที่ตามมาคือตอนผมพอครบต้นปุ๊บคือแบบ
ผมจะเอาไปยิงกระบาลมัน เนี่ยปังเข้าไปที่กระบาล
ใช้ จริงๆแบบเนี้ย
ปังเข้าไปที่กระบาล 2 เม็ดแตก
ไม่ได้เรื่อง
อ่ะ
แล้วบอกคนดูด้วยไอ้สปอร์ดวงดาวเนี่ยเก็บยังไง
อะไรอ่ะ
ก็ใช้กันไกลเหมือนกัน
และไหนบอกใช้ไม่ได้ เรายังไม่ลองกันไกลเลยนะ
โทษด้วยนะ เห็นไหม
โอ้ย
ก็มันทำผิดนี่หว่า เนี่ยไอ้สปอร์ดวงดาวมันเก็บ่ได้
นี่แน่ นี่แน ทำอะไรทำอะไร
เนี่ยมันบอก ได้ด้วยนะเห็น
ทำอะไร
เอา
เข้าไปไปที่กลางออกไปสิ
ปอ
ยิงแม่งรัวๆเลย
ไม่รู้ว่ามันมีหลักการของการคิดแบบนี้ด้วยนะ
เกบังอาจ ทำไม
เออ แบบ
ป้าตัวนี้ฆ่าได้เร็วมาก ยิงเขาตายไปเลย
ได้ด้วยนะครับ
ตายไปสิพวก
โอ้โห
กาก กาก ตายไปตัวหนึ่งแล้ว
จริงแล้วเอา
เอาล้วนนัดไปยิง ไปกิน นี่แน่
แต่ไม่ใช่ผมไป
เอาจะคิว
พวกสปอร์ ก็ได้แล้ว
ปิ้ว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 
โอเคเรียบร้อย
ปะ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 
ไปขยายพันธุ์ต่อ
โอเคมามามา
มีเห็ดสีเหลืองนะครับเห็ด
ปะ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 
แดง
มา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 
ซึ่งเห็ดแดงถ้า
มามามาอุ้ยจะตายอยู่เร็วน่ะ
สปอร์เนี่ยก็จะไม่เป็น
อุ้ย
แดงแบบนี้นะครับ เห็ดแดงกลายพันธุ์แต่ถ้าเกิดว่า
โอ้
อยากจะได้สีเหลืองให้ใช้เห็ดธรรมดา
MP40 บน Free Fire หรือเปล่านะ
เห็ดกลายพันธุ์ธรรมดา
โอ้ยกว่าจะได้
ทำอะไรได้อ่ะ
โอ้มึงอยู่กันตรงนี้เยอะเลยหรือ
กลายพันธุ์มา
เฮ้ย
จะได้บัฟแสง
ฟันกูเหรอ ฟันกูเหรอ
ครับขุดเลย
ฟันกูเหรอ
สาม
อาจ
ไม่น่าหาสปอร์ไก่ไก่
นักนะ เข้าไปสู้กับมันเลยจก
เรา
วัดอุ้ยเจ็บ
ที่ จะเอาบล็อก
ตายซะ ไอ้กัก
โง่เหมือนกันนะผมโง่มากเลยอะ โอ้ยผมแบบ ไม่ได้กดคลิกขวาเว้ย ทีหลังนะทุกคนนะจำไว้นะคลิกขวานะครับคลิกขวานะ
โอ้โหมึงฟั
ทุกคนน่าจะเห็นตอนที่ผมเอา
นกูเลยหรือ ฟัน
อุปกรณ์
มึงอยู่กันเพียบ
มา
เอามาเอามา
ทั้งจอบทั้ง ที่
หนีดิ
ข้าวทั้งขวานเอามาหมดเลย เอามาใช้ไม่ได้สักอัน
เฮ้ย RPG เหรอ
เดี๋ยวเราเอากลับบ้านแล้วก็ไปขยายพันธุ์ต่อแล้วก็ไป
แปลกๆ RPG เหรอ
คุยกันนะครับ ไปกลับบ้านยัง
อะไรอ่ะ มีเม็ดเดียวด้วยอ่ะ
โอเคโอเค
เอามาเอามาเอามาให้ยิงซะหน่อยปัง
ลองเก็บเห็ด
มาต่อไปสู้กัน
สปอร์ก่อนแล้วกันนะ
เป็นตะคิว
ถึงบ้านนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเอาสปอร์บางส่วนเนี่ยไปทำการขยายพันธุ์ไม่รู้ว่าได้ไหมนะครับ
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บปัก
วาง
มามามาสู้สู้สู้โอเค
เพิ่ม เราจะไม่ต้องไปปลูกให้มันเสียเวลานะครับ นะ โอ้สวยดีจังเลยอะ
ใช่
โอเค
ปั๊บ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 
เนี่ยมาต่อเป็นสายลุง โอ้โหเต็มเลยทีนี้เอาละทีนี้เนี่ย
แตกไปซะกระจกกระจก
เจ้าบล็อกสปอร์เนี่ยมันน่าจะเรืองแสงด้วยนะครับ น่าจะช่วย มาเดี๋ยวเราถึงเวลาที่เราจะมา
ตาย ตายดิตายตายไปดิตาย
ทำเมล็ดให้กับ ครับ
สนุกเว้ย
นะสปอร์แสงดาวเราไม่จำ
Como se llama?